ระยะเวลา สิบห้า ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชกรณียกิจด้านการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาพระอารามแล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เจริญศรัทธาจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะเป็นช่วงว่างศึกสงครามและทรงรับพระราชภาระเป็นนายด่านทำการตามที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงมอบหมายไว้แต่เดิมมา มีทั้งพระอารามฝั่งพระนครฝั่งธนบุรีและในหัวเมือง เช่น ทางฝั่งพระนคร ทรงสร้างพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามประดิษฐานพระโตหรือพระศรีศากยมุนี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระราชศรัทธาอัญเชิญมาจากเมืองโบราณสุโขทัย วัดราชบูรณะ โปรดให้ปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เช่นสร้างพระอุโบสถพระวิหารใหม่ เชิญพระพุทธรูปโบราณจากหัวเมืองซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงปฏิสังขรณ์ไว้ มาประดิษฐานในพระระเบียงเช่นเดียวกับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทางฝั่งธนบุรีเช่นวัดชัยพฤกษ์มาลาโปรดให้สร้างหอสวดมนต์ หอระฆังต่อจากสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนเสร็จเรียบร้อยทั้งพระอาราม วัดมะกอกหรือวัดแจ้ง ทรงทนุบำรุงตั้งแต่เสด็จมาประทับณพระราชวังเดิมในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อทรงครองราชย์ได้โปรดให้บูรณะต่อจนเสร็จสมบูรณ์ มีการฉลองพระอารามแล้วพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธาราม และทรงพระราชดำริให้เสริมสร้างพระปรางหน้าวัดให้สูงใหญ่เป็นพระมหาธาตุสำหรับพระนคร และถือว่าเป็นพระอารามประจำรัชกาล พระอารามในหัวเมืองที่โปรดให้สร้างใหม่เช่นวัดทรงธรรมที่เมืองสมุทรปราการเพื่อให้ชาวมอญที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้บำเพ็ญกุศลตามที่เคยปฏิบัติมาก่อน วัดสุวรรณดารารามที่พระนครศรีอยุธยาโปรดให้สร้างศาลาการประเรียนเพิ่มขึ้นอีกสิ่งหนึ่ง วัดพระพุทธบาทที่เมืองสระบุรีโปรดให้สร้างพระมณฑปองค์น้อยสวมรอยพระพุทธบาทและบานประตูประดับมุกเป็นลวดลายภาพเรื่องรามเกียรติ์ที่สวยงามยิ่งทั้งสี่บาน พระอารามซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาใหม่จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยทุกพระอาราม นับว่าพระราชภารกิจในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ลุล่วงตามพระราชศรัทธาแล้วทุกประการ